เชื่อไหมครับผมว่ากีต้าร์ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ อยู่แต่ในกระเป๋าไม่ได้เล่น มีอายุ เจ็ด ปีเข้าไปแล้วนะครับผมทุกคนสงสัยกันไหมครับผมว่าทำไมเจ้าของเขาไม่เคยเอาออกมาเล่นเลย เจ้าของก็คือรุ่นน้องที่ทำงานกับผมเองนะครับผมผมก็ได้ถามว่าทำไมไม่เคยออกมาเล่นเลยนะครับผมเขาก็บอกว่าตอนนั้นเขารู้สึกอยากเล่นมากเลยนะครับผมแต่เขาเล่นแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขาเจ็บมือพูดง่ายๆก็คือเขา set up กีตาร์ไม่เป็นนะครับผมโอเคผมก็เลยอาสาปรับนิดๆหน่อยๆนะครับผมมาซ่อมให้น้องเขานะครับผมอุปกรณ์ก็ใช้ดังนี้นะครับผมผมใช้กระดาษทรายปากกาเหรียญแล้วครับผมไม้บรรทัดนะครับแล้วก็ตะไบแยงนมทุยตะไบแยงนมหนูนะครับผมไม่รู้ว่าท่านอื่นๆ เรียกว่าอะไรนะครับเอามาไว้เซาะร่อง nut กีตาร์นะครับส่วนไอ้ขวดเหลืองๆนี้นะครับผมเรียกว่า lemon oil นะครับเอาไว้ฉีดเคลือบ fingerboard กีตาร์นะฮะให้ไม้มันไม่แตกเนาะแล้วก็น้ำยาเช็ด body กีตาร์นะครับผมให้เงางามนะครับส่วนนี้ก็คือครีมอเนกประสงค์นะครับผมผมชอบไอ้ครีมตัวนี้มากเลยนะครับผมก็สามารถงัดหมุดได้หมุนสายได้แล้วก็ตัดสายกีตาร์ได้นะครับผมอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในการเซตกีตาร์นะครับผมก็คือคอขันเหล็กให้เหล็กขันคอนะครับผมมาเรามาเข้าขั้นตอนแรกกันเลยนะครับผมผมใช้วิธีบ้านๆนะครับผมก็คือวัดจาก fret สุดท้ายมาที่ fret สิบสอง แล้วก็จิ้มแล้วก็ fret แรกมาที่ fret ที่ห้าแล้วก็จิ้มดูนะครับผมเรามาดูว่าคอมันโก่งแล้วก็ขันคอให้เรียบร้อยนะครับผมพอขันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ใช้เหรียญสิบในการวัดนะครับผมว่าระยะห่างมันเท่าไหร่นะครับโอเคเห็นไหมครับผมที่รุ่นน้องเขาบอกว่าเจ็บมือนะครับผมก็สายมันห่างพอสมควรนะครับผมห่างจากเหรียญสิบไม่พอนะครับผมแล้วก็ห่างจาก fingerboard ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็เลยไม่แปลกใจเลยครับผมว่าทำไมรุ่นน้องถึงเก็บกีตาร์ไว้ตั้งเจ็ดปี พอขันคอแล้วก็เช็คความสูงของสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็ใช้ครีมอเนกประสงค์ ทรี in วัน นะครับผมคลายสายออกทั้ง หก สายเลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมอันนี้ผมจะทิ้งไว้ตรงตะกร้าด้านล่างเลยนะครับผมคือผมใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันคุ้มมากเลยนะครับผมแล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายย่อมเยามากเลยฮะส่วนขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะใช้ตะไบแยงนมหนูนะครับผมทำการเซาะร่อง nut กีตาร์นะครับผมเราก็ค่อยๆทำแล้ววัดมันไปด้วยนะครับผมถ้าเราทำมันลึกจนเกินไปเราก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งอันเลยนะครับแล้วก็ผมจะใช้คาโป้นะครับผมในการคีบสายนะครับผมไม่ให้สายมันรกรุงรังนะครับผมจะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะครับส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับผมผมจะใช้เต้าครีม ทรี in วัน นะครับผมในการงัดหมุดนะครับผมงัดขึ้นมาเพื่อเราจะแกะสายออกนะครับงัดออกทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าครีม ทรี in วัน นี้คืองัดออกง่ายมากเลยนะครับผมนี่แล้วก็เอาสายออกให้หมดนะครับนี่แหละครับที่ผมใช้คาโป้ในการหนีบสายไว้ไม่ให้มันรกรุงรังนะครับมามาสู่ขั้นตอนต่อไปเราจะทำความสะอาดกีตาร์กันนะครับผมผมจะใช้ lemon oil นะครับผมในการพ่นใน fingerboard นะครับผมส่วนใครที่ไม่รู้นะครับผมว่า lemon oil ช่วยทำอะไรนะครับผมนี่ก็อย่างในภาพที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็สรรพคุณของมันนะครับผมก็ช่วยเคลือบเงา fingerboard ของเรานะครับผมไม่ให้แตกไม่ให้มีเสี้ยนไม่ให้มีราขึ้นนะครับผมแถมไม่พอทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้กีตาร์ใหม่เลยนะครับผมลดสนิมของสายด้วยนะครับนี่เห็นไหมความแตกต่างก็อย่างในภาพที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเห็นไหมครับผมด้านที่ผมขัดก็คือมันเงาชวบเลยนะครับเงางามกันเลยทีเดียว ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือสายมันสูงไปใช่ไหมครับผมจะแกะ saddle ออกมานะครับผมแล้วก็ใช้กระดาษทรายนะครับผมในการขัด หรือว่าใช้ตะไบนมหนูในการเก็บรายละเอียดแต่ผมจะแนะนำใช้ตะไบนมหนูในการเก็บรายละเอียดในขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราจะขัด saddle จนกว่ามันจะขัดไม่ได้นะครับผมถ้ามันจวนตัวจริงๆเราก็จะใช้ตะไบนมหนูนะครับในการแซะร่องเนาะ โอเค ผมจะใช้ปากกานะครับผมในการ mark แล้วก็ใช้กระดาษทรายนะครับผมในการขัด saddle เลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็ทำการวัดนะครับผมที่เราจะเอาออกนะครับขีด mark ไว้นะครับผมให้เรียบร้อยนะครับผมว่าเราจะขัดถึงส่วนไหนนะครับผม เอ๊ะทำไมเราถึงต้องขัดออกก็ให้ touching มันเตี้ยลงเล่นง่ายขึ้นนะครับ นี่พอขีดมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็ขัดนะครับผมอันนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับผมพอผมค่อยๆขัดแล้วก็ใส่สายเข้าไปใหม่แล้วก็เช็คว่ามันได้หรือยังแล้วก็ถอดมาใส่ใหม่หลายรอบอยู่พอสมควรนะครับขั้นตอนนี้ก็จะละเอียดพอสมควรนะผมถ้าเราขัดเยอะจนเกินไปผลเสียของมันก็คือเราจะได้เปลี่ยน saddle ใหม่เป็นไปได้นะครับผมให้ทิ้งรอยสีแดงๆไว้สักนิดนึงนะผมรอยที่เรา mark ไว้นี่แหละครับถ้าสมมุติมันสูงจนเกินไปเราก็ถอดมาขัดใหม่อีกสักนิดนึงอย่างเงี้ยครับผมค่อยๆทำไปนะครับโอเคอันนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่สายใส่หมุดกีต้าร์ให้เรียบร้อยนะครับผมกว่าผมจะมาถึงขั้นตอนนี้ก็ใส่เข้าใส่ออกพอสมควรนะครับผมก็ไม่ต้องรีบนะครับผมค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็จะดีเองนะฮะมาเดี๋ยวเรามาตั้งสายกันเลยนะครับผมโอเคเราก็จูนให้ครบทั้งหกสายนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมไปนะครับผมก่อนตั้งสายผมลืมทำความสะอาดกีต้าร์เว้ยเลย <laughs> โอเคนี่ผมจะใช้น้ำยาเช็ดตัว body กีต้าร์นะครับผมในการเช็ดเห็นไหมครับผมเงาวับเหมือนใหม่เลยนะครับผมนี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งสายแล้วเรามาเช็คดูเห็นไหมครับผมมันเตี้ยกว่าเดิมมากเลยนะครับผมนี่ที่ได้มาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผมกีต้าร์เหมือนใหม่ชแวบเลยเหมือนออกมาจากโรงงานเลยนะครับผมเหมือนใหม่เลยนะฮะนี่เห็นไหมครับใครที่สนใจอุปกรณ์ภายในคลิปนะผมหรือว่าน้ำยานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในตะกร้ากันแล้วกันนะครับผมก็ลองไปกดดูกันได้นะครับผมรับรองว่าคุณภาพราคาเข้าถึงได้ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมมาแล้วก็มาส่งงานนะครับผมรุ่นน้องบอกว่าเยี่ยมมากเลยเฮ้อมึงยังไม่ได้แกะเลยเนาะไอ <laughs> โอเคเขาบอกว่ามันดีขึ้นจับง่ายขึ้นนะครับผมก็เหมือนได้กีต้าร์ใหม่เลย